อย่างชุมชนหมู่ที่หนึ่งตำบลหลักหกอำเภอเมืองปทุมธานีนะครับผู้นำชุมชนจัดทำโครงการชุมชนเข้มแข็งครับมีผู้ใหญ่บ้านร่วมกับตำรวจสภ.ประตูน้ำจุฬาลงกรณ์สถาบันบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดแห่งชาติบรมราชชนนีทำ เอ็ม โอ ยู กับประชาชนในพื้นที่เคาะประตูบ้านสุ่มตรวจสารเสพติดเยาวชนกลุ่มเสี่ยงทั้งที่เคยมีประวัติผู้เสพก่อคดีอาชญากรรมทะเลาะวิวาทจนปัจจุบันเนี่ยตัวเลขคดีอาชญากรรมและผู้ยาเสพติดในพื้นที่เป็นศูนย์ครับ ส่วนมาตรการเคอร์ฟิวห้ามเยาวชนออกจากบ้านหลังสี่ทุ่มนะครับนายเอกภพเหลืองประเสริฐในฐานะผู้ก่อตั้งเพจสายไหมต้องรอดยอมรับนะครับว่าแม้จะเป็นมาตรการที่ดีหากจะเป็นการแยกปลาออกจากน้ำแต่อยากจะชวนคิดว่าสำหรับเด็กดีปกติไม่มีเหตุจำเป็นต้องออกจากบ้านครับส่วนเด็กที่หวังออกมารวมกลุ่มก็จะออกมาแค่เปลี่ยนรูปแบบและวิธีการเท่านั้นครับดังนั้นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องควรจะดูต้นตอของปัญหาตามพรบคุ้มครองเด็กที่พม.เนี่ยจะต้องร่วมกับครอบครัวโรงเรียนเข้าไปช่วยเหลือและดูแลอย่างที่จังหวัดนนทบุรีครับ
ปรากฏว่าจังหวัดนนทบุรีบ้านพักเด็กและครอบครัวมีเจ้าหน้าที่ห้าคน
ดูเด็กทั้งจังหวัด
ทั้งจังหวัดผมถามว่าห้าคนมันเพียงพอไหมในความปฏิบัติไม่พอ
ค่ะ
เอาแค่โรงเรียนในนนทบุรีอ่ะ มีเป็นร้อยโรงเรียน
อืม
มีเป็นร้อยโรงเรียนครับแล้วสมมติโรงเรียนกอไก่เด็กมีการใช้ความรุนแรงกันตามโครงสร้างเขาต้องแจ้งเจ้าหน้าที่พม.
ค่ะ
เข้ามา มาดูที่โรงเรียนไปดูที่ครอบครัว อ่าวันนี้เจ้าหน้าที่มาแต่มาคนเดียวก็ไม่ได้เขาต้องมาเป็นชุดมีสามคนสี่คน
ค่ะ
จากห้าคนเข้ามาสามคนเหลือสองคนอีกโรงเรียนหนึ่งแจ้งเอาไปไงอ่ะมาที่นี่แล้วเอาอีกโรงเรียนแจ้งแล้วอีกโรงเรียนหนึ่งแจ้งแล้วไม่มีเจ้าหน้าที่ พอไม่มีเจ้าหน้าที่โรงเรียนก็เลือกที่จะกูไม่แจ้งดีกว่าเว้ยพอแจ้งไปก็ไม่มีเจ้าหน้าที่ ก็ใช้วิธีการคือไอ้คนนี้ใช้ความรุนแรงใช่ไหมโรงเรียนไล่ออก ไล่ออกเอาเด็กที่อยู่ในระบบการศึกษาปกติผลักใส่เขาออกไปอยู่นอกระบบการศึกษามันยิ่งทำให้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยยิ่งรุนแรงขึ้น
การแก้ปัญหาที่ไม่ตรงจุดและไม่เอาจริงเอาจังนะครับเคยร้องเรียนเจ้าหน้าที่แล้วเรื่องไม่เดินสุดท้ายประชาชนไม่หวังพึ่งเจ้าหน้าที่รัฐครับแต่จะวิ่งไปแจ้งกับเพจหรือว่าอินฟลูเอนเซอร์แทนนะครับทีนี้พอเพจเข้าไปกลับแก้ปัญหาได้สังคมก็น่าจะเข้าใจแหละครับว่าเกิดจากอะไรครับ
ถึงจะบอกว่ากฎหมายในบ้านเราเนี่ยมันดีอยู่แล้ว
อืม
แต่การที่ประชาชนคนหนึ่งจะเข้าไปสู่กระบวนการทางกฎหมายมันเป็นเรื่องยาก
อืม
มันเป็นเรื่องยาก
ค่ะ
นะครับเพราะนั้นทั้งหมดเนี่ยกฎหมายดีครับแต่เจ้าหน้าที่เนี่ยการบังคับใช้กฎหมายของเจ้าหน้าที่เนี่ยต้องแก้ไขและปรับปรุง
อืม และในฐานะที่เราเป็นเพจรับเรื่องทุกวันทุกวันทุกวันคาดหวังอย่างที่บอกอะค่ะคาดหวังว่าต่อไปเราไม่ต้องมาทำหน้าที่แบบนี้ละ
ครับ ครับ
คิดว่าเราจะทำยังไงให้มันไปถึงจุดที่เราคาดหวังได้
ก็เราก็ผลักดันทุกวันเนี่ยครับ
ค่ะ
ให้เขาดูสิทำไมทำไมผมทำได้อะ ทำไมทำไมพวกเราทำไมอินฟลูเอนเซอร์ทำไมเพจต่างๆทำไมทำได้อะทำไมหน่วยงานราชการทำไม่ได้ทั้งที่ท่านมีสรรพกำลังมากมายมีงบประมาณมีเงินเดือนเงินเดือนทำไมท่านทำไม่ได้ทำไมพวกผมทำได้อะ แต่สิ่งหนึ่งซึ่งซึ่งผมจะจะบอกเลยนะว่าที่พวกเราทำออกมาแล้วมันมันทำได้ดีเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะเรามีใจอยากจะทำ
ทีนี้พอเพจต่างๆเนี่ยแก้ไขปัญหาให้ได้ก็เกิดคำถามแหละครับว่าหวังผลทางการเมืองหรือเปล่าอยากจะมีชื่อเสียงหรือเปล่านะครับนายเอกภพได้ยอมรับนะครับว่าเคยถูกตั้งคำถามเช่นเดียวกันแต่ถ้าเจ้าหน้าที่รัฐสามารถแก้ปัญหาให้ประชาชนที่กำลังเดือดร้อนได้หรือสสทุกเขตทั่วประเทศอาจจะออกมาตั้งเพจรับเรื่องแก้ไขปัญหาให้ประชาชนของตัวเองได้ก็น่าจะเป็นเรื่องดีครับ